หันมาดูล่าสุดเมืองจีนลบแล้ว
เออผันผวนมาก
สนุก ฮะแต่ของเราปรากฏว่าอย่างนี้คือลงตามดาวโจนส์ฮะ
ค่ะ
แต่ลืมขึ้นตามจีนฮะ
<laughs> ดูง่ายๆนะคะ
แต่ก็มีหุ้นบางกลุ่มบาง
เออ
sector แต่ว่าหุ้นโภคภัณฑ์เนี่ย
ค่ะ
ที่มันแย่ตามจีนมา 2-3 ปีเนี่ยอย่างบ้านปูอย่างอะไรพวกนี้นะครับศรีตรังอโกที่เป็นยางพาราอย่างเงี้ย
อืม อือฮึ
เขียวๆสวนตลาดขึ้นมาได้
ค่ะ
ในขณะที่ เมื่อวานนักลงทุนต่างชาติกลับมาซื้อนะ
ใช่ค่ะซื้อเยอะด้วย
1,700 ล้าน ประเด็นที่ข้ามช็อตไปข้างหน้าก็คงไปดูกันอยู่2เรื่องนะครับเรื่องแรกในประเทศก็ คงจะเป็นเรื่องของ การเมืองไปดูที่สภา
ค่ะ
แต่ไม่ใช่เรื่องนิรโทษกรรมเป็นเรื่องพรบ2ล้านล้าน
ค่ะ
เพื่อไปมองในเรื่องว่าเนี่ยโครงสร้างพื้นฐานเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยแหละแล้วก็
อือฮึ
เรื่องหนึ่งก็เป็นเรื่องจีนเดี๋ยวช่วงหน้าไปคุยรายละเอียดกันครับ
ค่ะนะคะเดี๋ยวช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่ค่ะช่วงหน้ามาติดตามกันต่อค่ะ
เราเคยคิดว่าอยากบินได้เหมือนนก แล้วเราก็คิดจะบินให้สูงขึ้น
Let me take you
คิดจะบินให้เร็วขึ้นและไกลขึ้น
further than I can see.
คิดจะนำความสะดวกสบายที่สุดขึ้นไปอยู่บนนั้น รวมทั้งดูแลสิ่งแวดล้อมไปพร้อมๆกัน กับที่สุดของนวัตกรรมการบิน พร้อมแล้ววันนี้ การบินไทย A380
ค่ะเมื่อกี้เราเห็นภาพรวมแล้วนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นกับตลาดทองคำแล้วก็ตลาดหุ้นนะคะทีนี้ไหนๆช่วง Stock Pick ช่วงนี้อาจารย์นัทเอาแบบเร็วกระชับเลยนะคะวันนี้เราเลือก
ครับ
CK มาทำไมถึงเป็นตัวนี้คะ
เมื่อวานนี้ CK ขึ้นมามีมูลค่าการซื้อขายเนี่ยอันดับ 2 ความจริงควรจะเป็นอันดับ
ค่ะ
1 ถ้าไม่เจอน้องใหม่
อ่า อ่า M
ตัว MK Suki นะฮะ
อ่า
สำหรับ MK Suki ก็ขอแสดงความยินดีฮะคนที่
ค่ะ สูงกว่าราคาจอง
จองไว้ก็ ยังสูงกว่าจองวันนี้ยังบว วกอยู่นะฮะ53
ค่ะ
บาท 50 ตังค์เมื่อวาน CK นี่มูลค่าการซื้อขายถ้าไม่รวมตัว MK สุกี้นะอันดับหนึ่งนะฮะอยู่ๆนี่พุ่งปู๊ดขึ้นมานะครับเหตุก็มี
อือฮึ อือฮึ
story ที่เป็นเชิงบวกเข้ามาสำหรับตัว
ค่ะ
CK ช.การช่างรอบที่ผ่านมาร่วงกันหนักนะครับเหตุที่ร่วงไปนี่ก็คือว่าตัวโครงการน้ำเลื่อนนะ หรือว่า เจอร้องเจออะไรอย่างเงี้ยนะครับต้องไปทำ
อือฮึ
Public Hearing แล้วก็พอรอ2ล้านล้านเนี่ย คนก็เกรงว่าจะมีปัญหาอะไรยังไงไหมทั้งที่จริงๆแล้ว CK จะเกี่ยวข้องกับพวกนี้ค่อนข้างที่จะน้อย
ค่ะ
CK ที่เขามีทำธุรกิจอยู่หลายอันนะครับนอกจากรับเหมาก่อสร้างแล้วนี่ก็
ค่ะ
ถ้าอย่างพวก ที่อย่างในเมืองเนี่ยนะครับเขาทำอะไรบ้างเป็นเจ้าของรถไฟฟ้า BMCL
อือฮึ
รถไฟฟ้าใต้ดินทางด่วนก็เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่
อ่า
BECL นะในลาวในอะไรนี่ไปทำพวกอย่างพวกเขื่อน
ค่ะ
ในประเทศอย่างพวกสาธารณูปโภคนี่มีน้ำประปา
อ่าฮะ
คือเป็น holding company นะ
ค่ะ
แต่ที่มีข่าวเข้ามากระตุ้นเมื่อวานนี่เป็นเรื่องโครงการเขื่อนอันหนึ่งในลาวชื่อโครงการน้ำบากนะฮะมูลค่าไม่ใช่ลำบากนะน้ำบาก
อือฮึ อ่าฮะ ต้องออกเสียงชัดๆนะคะ
แล้วก็มูลค่างานเนี่ย20,000 ล้าน
โอ้
แล้วก็มูลค่าการก่อสร้างเนี่ย17,000 ล้านเขาได้งานตอนนี้เซ็นสัญญาแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
มันมีผลยังไงว่าส่งผลให้ ตัวของ CK ช.การช่างเนี่ย
อืม
ก็จะมี backlog หรือว่างานในมือเนี่ย
ในมือค่ะ
ในระยะข้างหน้าเนี่ยนับไป
ค่ะ
5 ปีข้างหน้าเนี่ยเพิ่มมาเป็น 150,000 ล้านบาท
อันนี้คือ 5 ปีข้างหน้านะอาจารย์นัท
ในระยะ 5 ปีข้างหน้า
ค่ะ
ซึ่งตรง150,000 ล้านบาทที่เป็น backlog ในมือเนี่ยมันก็จะผลิตออกมาเป็น
ค่ะ
revenue ให้กับเขาเนี่ย
อือฮึ
per year นี่อยู่ที่ 30,000 ล้านบาท
ค่ะ
นะครับก็พูดง่ายว่าจากนี้ไปอีก 5 ปีข้างหน้าเนี่ยมีอะไรของกินในรออยู่ข้างหน้าแล้ว
อือฮึ
ในขณะที่ ราคาช่วงที่ผ่านมาตกนี่ก็คือประมาณว่าไม่เกี่ยวเลยเขาโดนลูกหลงอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
คือคนที่โดนจังๆคืออิตาเลียนไทยนึกออกไหม
<laughs> อ่าฮะ
อย่างโครงการ 3.5 แสนล้านเนี่ยคืออิตาเลียนไทย
อ่า อันนั้นไอทีดีโดนไป
2.5 แล้วแต่อิตาเลียนไทยโดนแต่ว่า CK โดนหางเลข
อือฮึ
แต่หางเลขอะไรก็ไม่รู้ตกจาก30 บาทมาเหลือ15
โอ
บาทลงมามันครึ่งต่อครึ่ง
้ ค่ะ
ทีนี้ก็เลยหันมารับข่าวตรงนี้ในขณะที่ประเมินดูทางด้านมูลค่าปัจจัยพื้นฐานแล้วเนี่ยนะครับอยู่30 บาทในหุ้นตอนนี้หมายถึงว่าจากนี้ไปถึงสิ้นปีนะฮะ
ค่ะ อือฮึ
ด้านราคารอบนี้ฟื้นตัว ขึ้นมาใกล้ๆแนวต้านกรอบตรงกลางเนี่ยนะครับอยู่แถวประมาณสัก เกือบ23 บาท
ค่ะ
แล้วก็พักตัวตามตลาดในวันนี้ปิดทำการช่วงเช้า22 บาทถ้วนนะครับ มีกรอบที่เป็นบริเวณแนวรับเนี่ยอยู่แถวประมาณ21 บาท 50 ตังค์บวกลบโดยประมาณนะฮะก็คือถ้าอ่อนตัวลงมาพักฐานยืนเหนือระดับ21
ค่ะ
บาท 50 ตังค์เนี่ย ช่วงที่ผ่านมาใครบอกตกลงตกรถโดยเฉพาะเมื่อวานพุ่งแรงไม่ได้ซื้อก็เอาจังหวะนี้ซะเนี่ยถอยมา 21.50 ซื้อ
ค่ะ
แล้วก็ถือไปไหนมีแนวต้านด่านแรกใน23ถัดไป25 บาทแล้วก็เป้าใหญ่ก็อยู่แถวประมาณ30
อืม
บาทครับ
ค่ะอาจารย์นัทบอกว่าเอ๊ะเป้า สิ้นปีนี้อยู่ที่30
ฮะ
บาทใช่ไหมคะบางคนบอกว่ายาวไม่ทันไม่ยาวนะคะนับไปไม่กี่เดือนเองนะคะ
ใช่ครับฮะ ก็ ไม่กี่เดือนแล้วนะฮะก็ จากนี้ไปนี่ก็ไม่ถึง2ไตรมาสใช่ไหม
ค่ะ
4-5 เดือนเองครับ
ค่ะนะคะทีนี้พอพูดถึงคุณหมอเนี่ยนะคะบางคน
ครับ
เห็นคุณหมอก็จะนึกถึงทองคำ
ครับ
นะพอบางทีบอกว่าเอ๊ะ MTS เนี่ยมีเรื่องของ Set 50 Futures มีอะไรต่อมีอะไรเอ๊ะมีงงมีด้วยเหรอเอ๊ะทำไมมาพูดได้เรื่องนี้บทวิเคราะห์มีด้วยเหรอ
งง งง จริงๆ MTS Gold Future เราตอนนี้เราขายทุกผลิตภัณฑ์เราเป็นโบรกเกอร์อยู่ใน
ค่ะ
TFEX แบบ Full License นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็มีทั้งอาจารย์นัทคอยมาช่วยดูแลในเรื่องของการวิเคราะห์ดูภาพรวมนะฮะในการลงทุน
อือฮึ ค่ะ
ฉะนั้นต้องบอกว่า Set 50 Single Stock Future เนี่ยซื้อผ่านได้เลย
อันนี้ ก็ซื้อผ่านได้นะคะ
แล้วก็มีผู้แนะนำอะไรเชี่ยวชาญนะครับแต่ว่าทองเนี่ยเราไม่ทิ้งนะฮะทองเราก็ยังเป็นเบอร์หนึ่งอยู่ในแง่ถึงความเชี่ยวชาญในการวิเคราะห์แต่ว่าอย่าลืมว่าในส่วนของ
ค่ะ อือฮึ
Set 50 ตอนนี้มาแรง
ค่ะใช่ค่ะมาแรงมาก
นะฮะ volume เนี่ยในตลาด TFEX เนี่ย Set 50 เนี่ยเยอะสุดนะครับตอนนี้
ค่ะ อืม
Gold Future ก็ต้องบอกว่า volume เนี่ย ตอนนี้ลงไปข้างล่าง
ค่ะ
ถอยหลัง
ค่ะ
นะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามราคาทองคำในตลาดเนี่ยนักลงทุนก็เริ่มหันมาสนใจในเรื่องของ Gold Online
ค่ะ
ในเรื่องของการลงทุนผ่านระบบทองคำแท่งที่เป็น online system
อืม ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เราบอกว่ามันจะต้องมีทั้งสองอย่างคู่กัน
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันวิเคราะห์ลึกๆครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นเมื่อวานทำไมถึงขึ้นมา400 บาทเช้านี้เราดูกราฟกันนิดหนึ่ง
ค่ะ
เพื่อพาท่านผู้ชมดูนะครับ
เขาบอกอียิปต์นี่เกี่ยวไหมคุณหมอ
นิดหน่อยฮะ
ไม่เกี่ยวเยอะเหรอคะอ๋อ
นิดหน่อยไม่มากเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องเหตุการณ์ภายในแล้วก็มันไม่ได้ไปทำอะไรกับน้ำมันอะไรมากมายด้วยนะครับก็เป็นเรื่องตื่นเต้นบ้างนิดหน่อยแต่ว่าหลักๆที่ขึ้นมาเนี่ยเป็นพื้นฐานของปัจจัยพื้นฐานกับปัจจัยทางเทคนิคล้วนๆ
ค่ะ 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 อืม
นะครับซึ่งถ้านักวิเคราะห์ทางด้านเทคนิคเนี่ยจะรู้กันเลยนะฮะเนี่ยเราชี้ให้เห็นเนี่ยภาพนี้จะชัดมาก ถ้าท่านผู้ชมตามรายการเราจะรู้เลยว่าเราชี้แนวต้าน1345นะฮะตอนนี้กลายเป็นแนวรับนะครับ
อืม
คือแนวต้านเดิมตรงนี้มันชนกันแล้วชนกันอีก 4-5 รอบไม่ผ่านนะครับแล้วก็
ค่ะ
พอผ่านตรงนี้ในช่วงประมาณเกือบเที่ยงคืนเนี่ยมันดีดขึ้นทีเดียว 20 เหรียญนะครับ
ค่ะ
เมื่อเช้าก็ไปทดสอบ 1,370 ไปหลายทีนะครับฉะนั้นดูทางด้านซ้ายมือนิดนึงครับการแนะนำเรากลายเป็นขาขึ้นนะครับคุณเจี๊ยบครับเพราะว่าเราคุยกันทุกวันนะฮะอย่าลืมนะวันไหนไม่ดูเนี่ยนะฮะงง
ค่ะ <laughs> งงค่ะต่อไม่ติดเลย
นะครับ ต่อไม่ติดนะครับเพราะว่าทองเนี่ยแกว่งทุกวันเมื่อวานนี้ขึ้น 2% ฉะนั้นกลายเป็นว่าระดับราคาให้เข้าซื้อแนวรับสำคัญ
ค่ะ
1,350 ครับ
ค่ะ
แล้วก็แนวต้านตอนนี้เป้าหมายของราคาซื้อเพื่อไปขายเนี่ย 1,380 สูงกว่านี้ได้อีกประมาณ 15 เหรียญนะครับ
อืม
โดยที่เราอาจจะมี stop sell ไว้ที่ 1,345 คำว่า stop ตรงนี้มันใช้ได้ดีกับเมื่อคืนครับ
ใช่ค่ะ
ที่เมื่อวานเราบอกว่าอย่าลืมนะถ้าทะลุ
อ่า
1,345 ถึง 1,350 เนี่ยอย่าลืมตั้ง
ค่ะ
stop ไว้ 1,352 ถ้า
ค่ะ
1,352 ท่านซื้อปิดกลับหรือทำกำไรตรงนั้น
อือฮึ
แล้วก็เปิด Open Long
อ่าฮะ
เช้านี้ท่านก็กำไรอย่างน้อยก็ต้องมี 200-300 บาท
จำได้เมื่อวานเป็นคำถามสุดท้ายถามคุณหมอพอดีเลยบอกว่าเอ้ยถ้าผิดขาเนี่ยทำไงคนที่เปิด short อยู่ทำยังไง
ยังบอกอย่าสลับขานะยังบอกว่าอย่าสลับขานะครับมาดูกราฟกันนิดนึงครับถัดไปครับในรายชั่วโมงจะเห็นได้ว่าภาพหลักๆเนี่ยมันมีความผันผวนในทิศทางขาขึ้นแล้วนะครับเห็นไหมครับว่ากราฟเนี่ยมีการแกว่งตัวลงมาจิกลงมาก่อนแล้วก็ชากขึ้นไปเลยนะครับ
อย่าสลับขาใช่ไหมคะจำได้จำได้ ค่ะ อืม
แล้วก็เป้าหมายใหม่เนี่ย 1,380 เป็นเป้าหมายใหม่แล้วก็แนวรับแนวต้านปรับเปลี่ยนหมดนะครับเพราะว่าเป็นรายวันนะครับแล้วก็ในกราฟถัดไปในกราฟรายวันเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าราคาทองเริ่มเบรกแนวต้านสำคัญที่เราบอกว่าเป็นเส้นแนวต้านลงมา
ค่ะ ค่ะ
สิ่งที่เป็นเป้าหมายตอนนี้เนี่ยคล้ายๆกับ 1,400 เหรียญซึ่งเป็นราคาเป้าหมายแต่ว่านักลงทุนถามมาเยอะครับว่ามันเป็นขาขึ้นหรือยัง
ค่ะ
ยังนะครับ
อ๋อนี่เห็นอย่างนี้นี่ยังไม่ขาขึ้นนะคุณหมอ
ยังนะครับอันนี้เป็นลักษณะของการ technical rebound แล้วก็
อ๋อ
เป็นการดีดกลับมาเฉยๆนะครับ
ค่ะ
การที่จะบอกว่าตลาดเป็นแนวโน้มขาขึ้นคำว่าแนวโน้มเนี่ยราคาต้องไปยืนอยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ยหลักๆพูดง่ายๆว่าต้องไปยืนอยู่เหนือ
อ๋อ
1,450 เหรียญอย่างน้อย
ค่ะ
ขึ้นไปนะฮะถึงจะถือว่าเป็นแนวโน้มขาขึ้นฉะนั้นตอนนี้อย่าเพิ่งไปวางใจ แต่ก็ต้องบอกว่าในระยะสั้นเนี่ยอาจจะเป็นหนึ่งเดือนเลยนะฮะที่
ค่ะ
ยังคิดว่าจะขึ้นต่อครับ
ได้ค่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันก่อนสักครู่คุณผู้ชมคะช่วงหน้านะคะเราจะมาดูกันสิคะว่าคืนนี้มีตัวเลขอะไรที่ต้องติดตามกันบ้างสำหรับทองคำแล้วก็ตลาดหุ้นเมื่อกี้อาจารย์ณรัตน์ยังไม่ได้ให้แนวรับแนวต้านเลยนะคะว่าทิศทางจากนี้ต่อไปเนี่ยจะไปทางไหนอีกสักครู่มาพบกันต่อค่ะ
เปลี่ยนชีวิตการซื้อขายทองคำแบบเดิมๆ สู่การลงทุนรูปแบบใหม่ที่ MTS Gold แม่ทองสุข
ที่นี่เราคือผู้เชี่ยวชาญการลงทุนทองคำครบวงจรตัวจริงที่พร้อมให้บริการซื้อขายทองคำแท่งและ Gold Futures
ด้วยประสบการณ์ในธุรกิจซื้อขายทองคำมากว่า 50 ปี คุณจึงมั่นใจได้ว่าที่ MTS Gold แม่ทองสุข คุณจะได้พบกับบริการที่ครบวงจร จากคนที่เข้าใจเรื่องทองคำอย่างแท้จริง
ผมทำธุรกิจหนังสือมาค่อนชีวิต สิ่งที่ภาคภูมิใจที่สุดก็คือธุรกิจของเราได้ช่วยสร้างโอกาส และเพิ่มพูนปัญญาให้กับคนในสังคม โดยเฉพาะคนที่มีโอกาสน้อย มีเวลาน้อย ได้อ่านหนังสือดีๆ มีคุณภาพในราคาที่ไม่แพงนัก สามารถเป็นเจ้าของได้โดยง่าย เพราะไพลินมีจุดจำหน่ายหนังสือที่เน้นเข้าหาลูกค้าได้อย่างทั่วถึงและครอบคลุม มาร่วมกันสร้างรอยยิ้มและความสุขของสังคมไทยด้วยการอ่านหนังสือกันเถอะครับ
บริษัทไพลินบุ๊กเน็ตจำกัดมหาชนไพลิน อ่านง่าย ใกล้คุณ
ด้วยประสบการณ์กว่า 80 ปีในการผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าพรีเมียมระดับโลก Fisher & Paykel ยังพัฒนาเทคโนโลยีด้านการใช้งานการประหยัดพลังงานรวมถึงดีไซน์ที่ทันสมัย พร้อมเปิดโชว์รูมใหม่เพื่อให้ได้ไปสัมผัสความโดดเด่นที่สามารถตอบโจทย์ได้กับทุกไลฟ์สไตล์ที่ Crystal Design Center Phase 2 เลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรา ตู้เย็น Fisher & Paykel ระบบ Active Smart เทคโนโลยีอัจฉริยะที่ปรับความเย็นได้คงที่และสม่ำเสมอตลอดเวลา
ค่ะเมื่อกี้เราก็ดูไปแล้วนะคะกลยุทธ์ของทองคำนะคะเดี๋ยวก่อนจะไปดูว่าปัจจัยต่างๆต้องติดตามอะไรเพิ่มเติมอาจารย์นะคะหุ้นเราเอาให้จบหุ้นไปเลยแล้วกันว่าตกลงแล้วยังไงทิศทางจากนี้มอง
อ่า อ่า ก็คืออย่างนี้คือ ที่ผมย้ำให้ฟังไปเมื่อวานก่อนย้ำอีกทีหนึ่งก็คือว่าถ้าไปดูเครื่องมือตัวหนึ่งเนี่ยก็คือตัว
ค่ะ
Modified Stochastic เนี่ยเป็นตัวที่แม่นยำมากตัวหนึ่งนะครับเป็นเครื่องมือทางเทคนิคนะ
อือฮึ
มันส่งสัญญาณว่าหุ้นจะตกนะมาเป็นเดือนแล้วมันเพิ่งส่งสัญญาณว่าเนี่ยจะขึ้น
ค่ะ ค่ะ
มาสัก2วันที่แล้วโดยปกติถ้าไอ้เจ้าตัวสัญญาณเนี่ยตัดขึ้นเนี่ยหุ้นจะขึ้นไปเป็นเดือน
อือฮึ
สรุปว่าขึ้นแต่มันก็จะมีขึ้นเดี๋ยวมันก็มีถอยบ้างอะไรบ้างเวลานี้ก็จะมีกรอบแนวรับก็อยู่แถวประมาณเนี่ย1,440 นะฮะหรือแย่ๆหน่อยก็แถว1,430ประมาณนี้แล้วก็ถ้าขึ้นก็รอไปลุ้นผ่านบริเวณแถวประมาณ1,460นะถ้าผ่าน
ค่ะ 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 อืม
1,460อาทิตย์หน้าน่าจะได้ไปได้เห็นประมาณใกล้ๆ1,500 นะฮะแล้วก็รอบนี้ใหญ่ก็แอเรียแถวประมาณสัก1,550ใกล้ๆ1,600น่าจะได้เห็นเพราะฉะนั้นจังหวะที่ว่าพักตัวลงมานี่ก็
ค่ะ
ซื้อแต่ว่าซื้อนี่อาจจะเป็น select buy หน่อยหนึ่งก็คือ
ค่ะ
เลือกซื้อเป็นรายกลุ่มกลุ่มที่น่าสนใจเวลานี้คือกลุ่มที่เรียกว่าเป็น China Related
อือฮึ
ก็คือเกี่ยวข้องกับจีนที่ว่าจีนอยู่ในทิศทางที่จะฟื้นตัวเนี่ยประเมินกันว่า
ค่ะ
อาจจะฟื้นตัวต่อเนื่องเนี่ยไปถึงเดือนตุลาคมก่อนที่จะมีการประชุมสมัชชา3ของพรรคคอมมิวนิสต์จีนนะครับ
ค่ะ
อะไรบ้างหน้าตาก็จะประมาณสินค้าโภคภัณฑ์อย่าง
อือฮึ
บ้านปูเห็นไหมฮะอย่างเหมืองถ่านหินเริ่มกระดิกแล้ว
ค่ะ ค่ะ
อย่างหน้าตาแบบยางพาราอย่างศรีตรังแอโกรเริ่มกระดิกแล้ว
อ่าฮะ ค่ะ
นอกนั้นก็เป็นปิโตรเคมีภัณฑ์พลาสติกนะฮะแล้วก็หุ้นเกี่ยวข้องกับน้ำมันโรงกลั่น
ค่ะ ค่ะ
อาจจะเริ่มโฟกัสดูในหุ้นเหล่านี้ครับ
ได้ค่ะคุณหมอคะมาทิ้งท้ายสักนิดหนึ่งคือเมื่อคืนนี้เขาตกรถกันไปเนื่องจากว่าไปดูตัวเลขเศรษฐกิจแต่ดูแค่ตัวเดียวนะคะวันนี้เองคืนนี้เองมันจะมีตัวไหนตัวอื่นๆประกาศไหมคะแล้วจะส่งผลไหม
ครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวเลขการสร้างบ้านแต่ว่า
ค่ะ
โดยคาดการณ์เนี่ยมันคล้ายๆว่าทรงๆดีขึ้นบ้างนิดหน่อย
อืม ค่ะ
แต่ว่าถ้าผมมองว่าถ้าทรงๆเนี่ยเดี๋ยวเราดูในสไลด์จะมีว่าตัวเลขอะไรออกคืนนี้นะครับ
ค่ะ
โดยส่วนใหญ่อย่างนี้คุณเจฟท่านผู้ชมครับ ตัวเลขในวันศุกร์เนี่ยมักจะไม่ค่อยเร้าใจเหมือนวันพฤหัส <laughs> นะครับ หมายความว่าความสำคัญที่จะมีผลต่อค่าเงิน
อ่า
US ดอลลาร์
ค่ะ
นะครับเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ building permit housing start อะไรต่างๆเนี่ยซึ่ง
อือฮึ
คาดการณ์ว่าจะดีขึ้นทุกตัวแต่ดีขึ้นนิด หน่อย
ค่ะ
นะครับ
ว่าแนวต้านด้านบนแข็งแรง พูดง่ายๆคือ เรื่องของกราฟเส้นแนวต้านแล้วนะครับ บางคนก็ถามว่าเอ๊ะแนวซึ่งใน How to Trade ในรอบหน้านะครับเราจะมาสอนเพิ่มเติมครับว่าการเข้าใจเส้นแนวรับและเส้นแนวต้าน ว่ามันมี pattern เนี่ยมีหลายรูปแบบบางทีในรายการเราก็จะมีพูดว่าเป็นในเรื่องของสามเหลี่ยมบ้างเป็นในเรื่องของคล้ายๆว่าท่อน้ำบ้างหรือบางครั้งครับจะเป็นในรูปของเขาเรียกว่า head and shoulder บ้างนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะมาสอนเพิ่มเติมครับใน How to Trade คราวหน้าว่าการที่จะเข้าใจแต่ละ pattern และการที่จะสามารถแปลว่า